สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำ Grimace Shake ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำนะครับ อย่างแรกมีบลูเบอร์รี่ นี่อีกก็น้ำหกอะตัวที่สองสตรอเบอรี่
มีนม
อุ้ย นี่แล้วก็สตรอเบอรี่
อ่า
อย่างที่สามนม
นม ไอศครีม
อย่างที่สี่ไอศกรีม
เตรียมมาแค่สี่อย่างเราก็จะได้สมูทตี้ที่แสนอร่อย
เอ้ย
ใช่ไหม
Grimace Shake
ครีมเชสไปไปเริ่มกันเลย
โอเค
เอาใส่ก่อนลูก
ใส่อะไรก่อน
อย่างแรกเลยทุกคนเรา
เทเทเทเลยไหม
เราต้องใส่
เทเลยลูก
แม่ช่วยไหม
เราต้องใส่บลูเบอร์รี่นะคะ
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย
เทหมดเลย
อ่าใส่หมดเลย โอเค
อย่างที่สองสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยอ่ะ
จริงเหรอ
อุ้ย
อ่า
อย่างที่สาม
โอเค นม
นม
นี่ไงในแก้ว
สัดส่วนเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่ไม่รู้
สัดส่วนเท่าไหร่ไม่รู้
แล้วแต่ตามความชอบเลยนะคะเด็กๆ
ไม่ต้องไม่ต้อง เรา
เออ ตามความชอบเลยถ้าเออ
ชอบมันก็ใส่นมเยอะ
เออ
โอเค
อ่า เดี๋ยวตัก
อย่างสุดท้าย
ไอศครีม
ไอศกรีมสามก้อน
รสมานิลานะคะ เด็กๆอ่ะ
ต้องเป็น รสวานิลาเท่านั้นแต่ถ้าเกิดชอบรสอะไรก็เอาได้เลย
อ่างเปาตัก
โอเคสามก้อนนะทุกคน
เออ
หนึ่งแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเยอะถ้าเอ้ย
ๆเอานี่ไปใส่
เอาคนคว้านคว้านคนคว้านหน่อยคนคว้านหน่อย
เออควรทำยังไงเนี่ยแม่
คว้านๆเลย
อ่ะแม่แม่แม่
มาคุณแม่คอยช่วยมาคุณแม่คอยช่วยนะคะเดี๋ยว
เออ ควรทำไม่ได้ มันสามก้อนนะให้สี่ก้อนเลยก็ได้นะเพราะมันใหญ่มาก
โอเคโอเคโอเค
สี่ก้อนนั่นแหละ
อ่ะสามก้อนนั่นแหละสามก้อนนั่นแหละ
อ่าสามก้อนก่อนตามสูตร
ไม่ไม่อังอังอังเปากัดตักไม่แน่นต้องเอาสี่ก้อนพอดี ถ้าแน่นๆก็สามก้อน โอเค
โอเค
จ้า
จะเริ่มปั่นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะ
มาคุณแม่ปิดฝาให้ไหมคะ คุณแม่จะปิดฝาให้ไหมคะอ่างเปากดเลยครับ
ก็ตรงไหนนะเนาะ
คุณแม่ปิดฝาแน่นได้ยังคะ
ไอ้ฝานั่นนะ
แน่นะคะไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนโอ้ย ได้ไหมอ่ะ
ได้แล้ว
อ่ะลองชิมก่อน
เฮ้ย
คนคนก่อนคนคนก่อนไม่เอา
ลองชิมก่อน
คนคนก่อนทุกคน
ก่อน
อ่ะอ่ะอีกรอบหนึ่งไป
โอเค เอานะ
แต่ว่าอ่ะ
ระดับ
พอแล้วโอเค
อันนี้ม่วงแล้ว
ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ามันอร่อย
ละเอียดแล้ว
เดี๋ยวเอานี้ไปล้างก่อนนะทุกคน
มามาใส่แก้วเลยสิ
เอาเหรอ
เอาไปเออ
โอ้ยกิน
ปิดปิดสวิตช์ไฟหน่อยเปล่าไปปิดสวิตช์ไฟข้างใน
โอ้ย เฮ้ยโอเค
อืมเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวต้องกินหน่อยแม่ต้องกินสิอู้
กินได้หรือเปล่าเนี่ย
ขูดขูดลงหน่อยขูดขูดลงก่อนเปิ้ล
เอาเลย
อร่อยมาก กินแบบ
อ่ะ
อือหือ
เอาน้องเปิ้ลอ่างเปาลองชิมดูดิโอ้ยน่ากินจังเลยอ่างเปา
จะมาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
โอ้ย
อ่ะ
สวยมาก
อ่ะเดี๋ยวเราจะมานั่งชิมกัน
อ่างเปากินโชว์
ใครอยากกินก็ลองทำตามวิธีผมได้นะ
เลย
แน่นอนว่าเป็นอย่างนี้แน่นอน
อ่ะลองชิมไหนดูสิ
อร่อยไหม
อืมกินหอมแต่ก็อร่อยอยู่ อืม
เอาช้อนจับ
มันจะมีรสชาติอะไรของเปล่าเปรี้ยวๆไหม มีเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
อืม เปรี้ยวๆ มันๆ นัวๆ นะคะ อืม
นัวนัวอย่าง
อันนี้ผมได้ อันนี้มันเป็นอาหาร
เหมือนโยเกิร์ต
อัน
แม่
ผู้ใดโทรมาหามาทำไม
นี้มันเป็นอาหารตั้งแต่แมคโดนัลล์สมัยก่อนนะครับ
เออ
ผู้ใดโทรมาอย่าง
ใช่ไหม มันเป็นแมคโดนัลล์สมัยก่อน
ใช่
อร่อย โอเคเลยอ่ะแม่ก็ชอบอยู่นะรสชาติเยี่ยมไปเลย
จ้า
เอาไอติมมาเก็บมา
อืม
โอเค
ผู้ใดซื้อมาให้
อร่อยมาก ไปกินกันเลยนะคะ คุณแม่